อ่ะสวัสดีกันด้วยเนาะในวันนี้เราก็จะพาทุกๆคนมาดูวิธีการในการเพิ่มยอดวิวในตัวของคลิป Reels ใน ig กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงหากใครสนใจก็ลองมาดูและทำตามกันไปได้เลยเดี๋ยวขั้นตอนแรกก่อนอื่นกันเลยให้เราได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอท คอม เดี๋ยวจะมีลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ด้วยก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานกันได้เลยเนาะหากว่าขี้เกียจที่จะพิมพ์ค้นหาหรือว่าอยากเข้ามาในเว็บไซต์กันแบบง่ายๆอ่าแล้วพอได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้เขาจะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกแล้วไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เลยพอหน้าต่างในตรงส่วนด้านนี้เขาได้เป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันได้ โดยการกรอกข้อมูลตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้ หรือว่าจะเป็นการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail เราก็สามารถเลือกกันได้และทำการสมัครกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะถ้าใครมีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมา แล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านในตัวเว็บไซต์กันไปได้เลย อ่ะแล้วทีนี้ก็เลยก็เราจะได้เข้ามาที่ในส่วนของตัวเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอท คอม ในตัวเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขา ก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่บริการให้เราสามารถที่จะมาใช้งานทำการกันไปได้มียอดเงินอยู่ที่ตรงด้านนี้ด้วยกับเราสามารถที่จะมาไว้ใช้งานในส่วนต่างๆตรงด้านนี้แล้วถ้าเกิดใครที่เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกก็จะไม่มียอดเงินตรงด้านนี้ก็สามารถที่จะกดเข้ามา ที่หน้าต่างของการเติมเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ไปก่อนได้เลยเพื่อที่จะทำการเติมเงินได้ไปใช้งานในตัวเว็บไซต์เขาจะมีหน้าต่างในการเติมเงินในเรื่องช่องทางกันได้ด้วยหากว่าได้กดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทาง พอได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นประมาณนี้สี่ช่องทางกันเลยไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet ต่อไปได้เป็นคริปโตเคอเรนซีและ Perfect Money หากเรารู้จักหรือว่าตัวช่องทางใหม่ในการเติมเงินหน้าสี่ช่องทางนี้ เราก็สามารถที่จะเลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยแล้วสำหรับใครที่ได้เติมเงินไปแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมา ที่ส่วนต่างแรกของเว็บไซต์กันไปกดได้เลยเนาะเราก็กดย้อนกลับมากันเลย อ่ะแล้วพอเราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วที่ส่วนต่างแรกของเว็บไซต์ทีนี้เราก็มาทำการเลือกที่จะตัวหมวดหมู่และบริการตามที่เราต้องการกันได้เลย ก็อย่างวันนี้เราเป็นการเพิ่มในส่วนยอดวิวในตัวของคลิป Reels ไอ จี เลื่อนหาดูกันเลยว่าเพิ่มยอดวิวจะอยู่ตรงไหนเออเพิ่มยอดวิวคลิป Reels จะอยู่ตรงนี้ก็กดคลิกเข้าไป แล้วพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่ก็เลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการจะขึ้นมาเป็นประมาณแบบนี้ เราจะขอเลือกเป็นอันนี้เลย อันแรกนี้ก็กดคลิกเข้าไปเลย แล้วพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่และบริการกันได้แล้วประมาณแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดย้อนกลับมาที่ตัวของตัวคลิป Reels ไอ จี ของเราเองเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ อ่าได้ที่ตัวคลิป Reels ไอ จี กันมาแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวเราขอคัดลอกให้คนดูเผื่อในโทรศัพท์ดูกันด้วยก็กดไปที่สามจุดตรงนี้เนาะแล้วก็มาทำการคัดลอกลิงก์ตรงด้านนี้ไปเลย แต่พอได้คัดลอกลิงก์ของคลิป Reels กันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวาง พอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็มาแต่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป แต่พอได้แต่ตรงนี้นะว่าจำนวนได้แล้วตามที่ต้องการแบบนี้ทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้ไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันได้แล้วแบบนี้นะครับสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้ดูกันได้เนาะและแถมในเขาจะซื้อสามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้แบบได้ง่าย หากกดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเพื่อว่าสั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะเช็คดูกันนะว่าออเดอร์กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่ไหมหรือว่ามีปัญหาในข้ออะไรยังไงไหมก็สามารถที่จะกดเข้ามาเช็คดูกันได้เนาะเขาจะมีการแจ้งบอกแบบนี้กันเลย แล้วอย่างเมื่อกี้ทำการไปเขาแจ้งบอกกับเราว่าเราดำเนินการ หากใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วออเดอร์ไม่ได้ขึ้นมาว่าเราดำเนินการ หรือว่ากำลังแต่สั่งซื้อกันอยู่แล้วก็ออเดอร์มีข้อผิดพลาดหรือว่ามีการยกเลิกเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้ตรงด้านนี้กันได้ด้วยที่คำว่าตั๋ว อย่างขึ้นรอดำเนินการแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยเนาะแต่ถ้าหากว่าไม่ได้ขึ้นแบบนี้และมีปัญหาขัดข้องก็กดตามกันไปได้เลยกันในส่วนของข้อตรงด้านนี้พอหน้าต่างตรงส่วนด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการแจ้งหรือว่าให้ติดต่อสอบถามปัญหาแก้มินกันได้ โดยกดเข้ามากันแล้วทีนี้ก็ไปทำการพิมพ์หัวข้อและข้อความที่เราเกิดมีปัญหาแล้วว่าเกิดขัดข้อง และพอได้คุยกันไปเสร็จแล้วทีนี้ให้กดส่งตัวที่ตรงด้านล่างเขาเขาจะเป็นการแจ้งปัญหา หรือว่าให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินก็ได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะหรือสำหรับใครที่จะเข้ามาใช้งานในตรงเว็บไซต์กันไปแล้วแต่ตัวเว็บไซต์ตรงด้านนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นเพราะว่าไม่มีปัญหาหรือว่าเกิดข้องอะไรยังไงเลย อาจจะสั่งซื้อกันไปแล้วด้วยอาจจะอยากดูยอดกันแล้วว่าเป็นยังไงก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมา ดูในส่วนของตัวยอดออเดอร์ตัวเองกันได้แล้วหรือว่าคลิป Reels ไอจีตัวเองกันได้ว่าตอนนี้ยอดวิวได้ขึ้นมาหรือยัง อ่ะอย่างในตอนนี้เนาะคลิปเดิมของเดิมเลยครับที่มีที่หกเราก็ลองดูหน้าจอไปพร้อมๆกันดูเนาะว่าตอนนี้ได้ขึ้นมาหรือยังหรือว่าไปถึงไหนกันบ้างแล้ว อ่าก็เหมือนกับว่าตอนนี้ในตัวของคลิป Reels ไอจีเรายอดวิวก็เพิ่มขึ้นมาแล้วเนาะก็จากเมื่อกี้ของเดิมมีที่หกกันนี้แต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดกันแล้วเพื่อใช้ก็น่ากำลังเป็นการให้กับเราอยู่เนาะก็ลองรีสักรอบนึงดูก็ได้ว่าขึ้นมาถึงไหนกันบ้างหรือว่ากำลังการให้กับเราอยู่เยอะหรือยัง อ่ะพอได้ขึ้นมาเป็นประมาณจำนวนหนึ่งแล้วเนาะเราก็ไม่ต้องใจร้อนหรือว่าตกใจกันไปเพราะในการตกซื้อบางทีเว็บไซต์เขาอาจจะขึ้นมาให้กับเราสักจำนวนหนึ่งก่อนเลยที่เหลือจะมาสมทบหรือบางทีอาจจะขึ้นมาให้กับเราเรื่อยๆแล้วอ่าก็ขึ้นไปจนครบจำนวนหรือว่าบางทีสั่งซื้อกันแล้วอาจจะยังไม่ขึ้นมาทันทีเลยอ่าต้องรอเวลาสักครู่นึงแล้วพอถึงเวลาที่กำหนดเขาอาจจะขึ้นมาให้กับเราทีเดียวแล้วก็คอยรอหรือว่าคอยเช็คกันไปก่อนได้เนาะอย่างแบบนี้เหมือนเว็บไซต์เขาน่าจะขึ้นมาให้กับเราสักจำนวนหนึ่งก่อนแล้วที่เหลือจะมาสมทบหากว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหรือไม่ให้คุณผู้ชมต้องรอนานเกินไปอาจจะตัดภาพไปให้อีกทีก็ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเราก็เสร็จเลยก็แล้วกันแต่ในระหว่างนี้ก่อนที่จะตัดภาพไปเผื่อใครสนใจที่อยากจะลองแนะนำให้กับคนอื่นได้เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์ทำตามดูเพื่ออยากจะเข้าให้มาใช้งานในเว็บไซต์โดยตรงเลยแต่ใครที่สนใจจะลองแนะนำเพื่อนๆลองกดเข้ามาดูหัวข้อตรงด้านนี้กันได้ที่เขามาแนะนำอ่ะเขาจะมีหน้าต่างเป็นประมาณแบบนี้ให้กับคนดูทุกๆคนสามารถที่จะกดเข้ามา เพื่อทำการคัดลอกลิงก์อยู่ตรงส่วนด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนและคนรู้จักของตัวเอง เพื่อให้เพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองเขาเข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์กันแบบง่ายๆหากใครที่สนใจจะลองแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักก็ลองกดเข้ามาในหัวข้อตรงด้านนี้ แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนด้านนี้ไปส่งให้กับเพื่อนและคนรู้จักเพื่อเป็นการแนะนำกันได้เลย หากใครที่สนใจก็ลองกดเข้ามาดูกันก่อนได้เลยในตัวของเว็บไซต์ตรงด้านนี้ อ่ะแล้วก็ในระหว่างนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลายังไงเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันอีกทีตอนนี้ยอดมาขึ้นเยอะเลยดีกว่าเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันแบบชัดอ่ะเรากลับกันมาแต่เมื่อกี้กันเลยเนาะที่เราได้นำเสนอเตือนไปแล้วนะเราตะพูดตอนนี้ยอดวิวของตัวคลิปเลยจริงของเราพอได้เพิ่มขึ้นมาจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี้กันแล้วและวิธีขั้นตอนในการทำก็จะง่ายสั้นๆประมาณนี้เลย หากว่าใครที่สนใจก็ลองเข้ามารับชมแล้วก็ทำตามกันได้เลยเพราะมีลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้อยู่แล้วใครที่ทำตามและดูจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็แค่อยากให้เห็นผลลัพธ์แล้วก็วิธีขั้นตอนสั้นๆง่ายๆประมาณนี้เนาะหากใครสนใจก็ลองเข้ามาดูกันได้หรือเข้ามาดูกันแล้วแล้วก็ทำตามกันแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วใครที่รับชมจบก็ขอบคุณนะ